มื้อนี้สิมาหดผักหวานค่ะ ติดตั้งปั้มน้ำ จะไปหดผักหวาน เฮาเอาไว้นี่บ่ได้ ปั้มน้ำย้านมันหายเนาะ แต่ก่อนใช้ซับเมิร์ส แต่ว่าซับเมิร์สมันพังค่ะ ก็เลยถอดออก ใช้อันนี้ลองเบิ่ง ใช้เครื่องอันนี้ ก็ติดตั้ง
แบบง่าย
ๆ แบบง่ายๆ ค่ะ นี่ก็เติมน้ำใส่ นะคะ